สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Minecraft ดู ซึ่งต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft มาก่อน และนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะมาลองเล่นเกม Minecraft ดู ในโหมดนี้ผมเล่นในโหมดSurvival นะครับผมหรือว่าโหมดเอาตัวรอดแบบระดับ Hard นะครับ เริ่มเล่นครั้งแรกก็ล่อไประดับ Hard เลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า ซึ่งต้องบอกทุกคนเลยว่าผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานในการเล่นเกม Minecraft มาก่อนนะครับ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft มาก่อน แต่วันนี้ผมจะมาลองเล่นดู อ่ะเริ่มแรกเกิดมาผมเกิดที่ไหนไม่รู้ แต่ผมต้องตัดไม้ก่อน เพื่อที่เราจะทำอุปกรณ์ในการตัดไม้ต่อไป แล้วก็ในอุปกรณ์ในการขุดหินขุดดินใช่ไหมใช่ดิถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมเคยดู YouTube มา เห็นหลายๆคนเขาชอบเล่นกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงนะครับ ผมก็เลยมาลองเล่นดูวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนเห็นแสงเงามันสวยขนาดนี้ผมลง shader นะครับทุกคน คนไม่ต้องตกใจนะครับ เล่นไม่เป็นแต่ดันลง shader ซะละ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมได้ไม้มา 6 อัน วิธีการครับเขาต้อง craft กล่อง craft ของใช่ไหมกล่อง craft ของ นี่วางไปอันนึง แล้วมันก็จะได้ไม้โอ๊กมา 3 อัน ผมว่าไม่พอแล้วเนี่ย ถ้าอ๋อ เราจะทำเอาไม้โอ๊กมาทำไม คือเราจะเอา oak plank แล้วก็เอา oak plank มาแล้วก็ oak plank วาง 4 อันเพื่อจะได้กล่องครับ นี่เกิดการเรียนรู้ นี่เล่นครั้งแรกนะเนี่ยพูดจริงๆเราตอนนี้เราได้กล่องครับมาแล้ว วางไปเลย โอเค เรียบร้อย จากนั้นกล่องครับทำอะไรได้คลิกขวา มันมีสมุดอะไรอ่ะ อ๋อ คือเราสามารถคราฟได้เลย กดคลิกอย่างนี้แล้วก็มันจะบอกเราว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างใช่ไหม ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะอันนี้ไม่ใช่ Minecraft แท้นะครับ ผมเป็น Minecraft <laughs> ก็ช่างมันเถอะนะครับทุกคนผมจะมาลองเล่นดูเฉยๆผมไม่ได้เล่นจริงจังอะไร ผมต้องการตัดไม้มาทำขวานก่อนอันดับแรกเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเอาไปทำขวานนั่นแหละ ถูกต้องแล้ว นี่ตัดมาเลย มันใช้ไม้กี่อัน มันต้องใช้ไม้แท่งเล็กก่อนใช่ไหมมันต้องใช้ไม้แท่งเล็ก ตอนนี้เรามี3อัน มันต้องใช้อันนี้ก่อน โอเคได้8แล้วก็เอานี้มาวางจะได้ไม้เล็ก โอเค ไม้เล็กมา โอเค ตอนนี้ผมได้ไม้เล็กมา แล้วก็เอาไม้เล็กวางอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เกิดการเรียนรู้ เกิดการเรียนรู้ เอาว่ะ CoNela เล่นเกม Minecraft เป็นว่ะ แล้วก็มันจะมีขวานใช่ไหมขวานมันก็ต้องวางแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็วางปุ๊บปุ๊บ ได้ขวานแล้ว เอาแล้วดาบมันทำยังไงดาบอะ ดาบนี่ผมไม่รู้มันทำยังไงวะ อันนี้เป็นพั่วใช่ไหม ถ้าทำอย่างนี้อะ <laughs> มั่วแล้วมั่วแล้ว ขวานไม่เอา ผมจะเอาจอบ เฮ้ยมันมีอันนี้มันคืออะไรอะแหลมๆอะเอามาไว้ก่อน แต่ผมไม่มีดาบ ตอนนี้มีขวานตัดไม้เราจะสามารถตัดไม้ได้ง่ายยิ่งขึ้น นี่ โอเค ตัดสิครับ โอเคตัดไปเลย นี่กูต้องมา นั่งตัดไม้อะไรวะเนี่ย จากดิฟรถอยู่ดีๆคุณคืออาหารอันโอชะของผมคุณวัว คุณอย่ามาหาเรื่องผมสิครับ จากตายก็ไม่บอกนี่ได้เนื้อมา ได้อาหารเย็นแล้วเราวันนี้ผมต้องรีบอ่ะทุกคนผมต้องรีบอ่ะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน เอาจริงๆผมก็เคยลองเข้ามาเล่นดูแล้วสักนิดหนึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้ขุดลงไปนี่มันจะมีอะไร ใต้นี้มันมีหินมีดินหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงมีก้อนหิน ผมต้องการก้อนหินเพื่อที่จะมาทำ เขาเรียกว่าขวานหิน แจ๋ว ตอนนี้ผมมีหินอยู่9อัน และผมก็จะทำเป็น นี่ที่ขุดหิน อันนี้เอามาเผื่อไว้เลย แล้วก็ดาบทำยังไง อ๋อดาบทำแบบนี้ง่ายๆเลยแต่ผมต้องเอานี้ก่อน ผมต้องการแท่งไม้ กดออกไปยังไงอะ ผมจะทำแท่งไม้ โอเค โอเค ติ๊กมา ไม้นี่สำคัญ โอเคอย่างนั้นก็เอาหิน นี่ เอ้ยเกิดการเรียนรู้เราได้ดาบมาแล้วให้ดาบต้องเอาไว้อันแรก แล้วก็อันนี้ไว้อันนี้ขวานไว้อันนี้ นี่ เอาวะ เฮ้ยอันนี้ใครมาทิ้งไว้เนี่ยฮะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือแท่งไม้ชัวร์เลย โอเคต่อไปเราจะตรงนั้นมีหมาป่าทุกคน งั้นมีหมาป่า หมาป่านี่มันจะกัดเราไหมผมไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เรายังไม่หิวเรายังไม่อะไรเลยแต่ผมขออนุญาต ตัดไม้ก่อนแล้วกัน เผื่อมันเป็นตอนกลางคืน ในการสร้างที่นอนนี่มันต้องใช้ขนแกะใช่ไหม ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนเพราะผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft เลย เห็น คนอื่นทำกันนะครับแล้วผมต้องไปหาแกะก่อนเดี๋ยว ก่อนจะจากจุดนี้ไปที่เราจากมาผมต้องเอากล่องนี้ไปด้วยครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาครับอีก โอเค ชอบกด E เก็บ โอเคแล้วเราจะออกเดินทางเลยตอนนี้ เอ้ย นี่คืออาหารอันโอชะ มานี่ องวัวนี่อย่าหาว่าผมทำร้ายอย่าหาว่าผมรังแกเลย คนที่จะอยู่รอดได้ต้องคือคนที่ เอ้ยเดี๋ยวนะ เจ้าคือขนแกะใช่ไหม น้องไก่มีน้องไก่อุ้ยแกะดำเราไม่ต้องการแกะดำเราต้องการแกะสีขาว แน่นอนเรารู้ได้ไงว่าต้องใช้แกะสีขาววะ ก็คนมันเรียนรู้ เอามาอีกเอามา ตายไปเลย เฮ้ยแต่ผมจะไม่ฆ่าหมดนะเดี๋ยวมันจะเปลืองทรัพยากร โอเค ได้ขนแกะมาแล้วครับผม ในการสร้างที่นอนนี้มันต้องทำยังไงนะ ในนี้ก็ไม่มีบอกแต่ผมคิดว่าขนแกะมันต้องทำอะไรได้ อ๋อวาง2อันแล้วมันจะได้เป็นอันนี้ อ๋อผมไปทำเป็นแผ่นอันนี้ก่อนมันต้องเป็นก้อนเลย งั้นผมขอใหม่แล้วกัน ผมขอใหม่ก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวผีจะออกมา โอเคผมขอหน่อยนะผมขอหน่อยนะ ผมขอหน่อยนะขอโทษที จริงๆผมก็ไม่อยากจะทำร้ายหรอกแต่เพื่อการอยู่รอดผมต้องทำ นี่ เราได้มาแล้ว3อัน โอเค1 2 3 1 2 3ไอ้ที่สุด เราก็ได้เตียงนอนไอ้บอกเลยสุดยอด ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ว่ากลางคืนเราจะนอนไม่ได้ เพราะว่าเรามีเตียงนอนเราต้องไม่จำเป็นต้องอยู่ตอนกลางคืนอีกต่อไป แต่ผมเอาอันนี้ทิ้งไปดิ ทิ้งไปผมไม่ต้องการ โอเคจากนั้นเราจะเดินทางไปสถานที่แห่งไหนดีอู้ตรงนี้มันเป็นทะเลทรายเหรอ แม่น้ำโอ้โหแม่น้ำ texture สดใส อันนี้คือผมลง shader มานะทุกคน ผมว่าผมไปไกลจากนี้ไม่ได้แล้วว่ะทุกคนผมต้องรีบ ว่าไงน้องวัว มันจะมืดแล้วนะไม่กลัวผีออกมา เอ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับทุกคน ผมทำอะไรไม่ถูกผมต้องเอา ไม้ที่ผมตัดมาโอเค ผมจะ สร้างบ้านตรงนี้เลย โอเค หนึ่งเอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว ผมลืมไปหาถ่านหิน โอเคพอหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ไม่พอเอาขุดดินก็ได้ปะ โอเคเอาดินใช้ไปก่อน เอา ไม้นี้มาก่อนแล้วกัน เอาไม้นี้มาก่อนแล้วกันโอ้มืดมืด มืดแล้วครับทุกคน เอาเตียงนอนมาวางได้ไหม โอเค นอนก่อนละเด้อ <laughs> ไม่ได้กินข้าวหรอกไอ้พวกเจ้าผี นี่ชาว มองหน้าทำไมอ่ะ ไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไงไป โอเคเอาเตียงนอนผมกลับคืนมา จากนั้นผม เสียดายไม้ว่ะทุกคน ผมขอเก็บคืนได้ไหมขี้เกียจไปหาตัดใหม่ เนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยเริ่มเกมมาอยู่ที่เดิม โอเคต่อไปผมคิดว่าผมต้องไปหาถ่านหิน เอ้ยตรงนี้มีแร่ มันคือแร่อะไร ไปสำรวจดูหน่อย มันคือแร่อะไรครับ ใช้ที่ขุดปึ๊บ โอ้โหวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยมันคือปุ๊บ แตกไม่ได้ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันไม่ได้ มันต้องใช้ เขาเรียกว่า อะไรนะ เขาเรียกว่าที่มันเป็นที่ขุดของมันโดยเฉพาะ ก็คือเราต้องใช้ที่ขุดหินโอเคแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ เอาอาหารสัตว์เข้าไปไว้ข้างในก่อนรู้สึกว่าตอนนี้เรายังไม่หิวนะครับเราหิวช้าอยู่อันนี้คือเป็น โหมด hard โหมด hard นะครับโอ้บรรยากาศคือดีมากสวยมากตรงนี้โอ้โหแค่บรรยากาศก็แบบ กินขาดละไม่ต้องเล่นละนั่งดูบรรยากาศชิวๆตรงนี้ก็พอละไม่ต้องเล่นมันแล้ววันนี้ <laughs> โอเคผมมีหินไหมตรงนี้มีหินอยู่ใช่ไหมแล้วก็ผมจะวางกล่องตรงนี้ อ่ะ จากนั้นผมจะ ทำที่ขุดหิน 1 2 3โอเค ถ้าไม่ใช่ที่ขุดหินเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้ ใช่ไหม เอาที่ขุดหิน ทำไมมันขุดช้าจังเลย โอเคเอาขึ้นมา นี่เห็นไหม ขุดแป๊บเดียว อันนี้มันคือแร่อะไรไม่รู้แต่ผมจะขุดเอาถ่านหินน่ะไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะ มันไม่มีแบบทุกคน ตรงนี้ไม่มีหรอกทุกคนไปเราไปหาสถานที่แห่งอื่นกันดีกว่า ตรงนี้ไม่มีครับ ไปเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้ จริงๆมันขุดลงแบบตรงนี้มันก็น่าจะเจอนะแต่ผมคิดว่าผมหาถ้ำดีกว่า ถ้าหาถ้ำเนี่ยมันจะเจอง่ายกว่าครับ โอ้ย โอ้ไม่ใช่ถ้ำเนี่ยอันนี้มันเป็น เหมือนแอ่งน้ำ อันนี้ก็แอ่งน้ำเช่นกัน ไป ถ้ำ คิดว่าไม่น่าจะหายากอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยทำเรือล่องแพดีไหม ล่องแพ ล่องแพดีกว่าไหมเนี่ยมันจะได้สะดวก อุ้ยแพะสีดำ ผมต้องการ หิน ถ่านหินเพื่อที่จะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ตรงนั้นเป็นเมืองหรือเปล่า ทำไมมันเหมือนเมืองจัง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปสำรวจดูหน่อย ถ่านหินหรือเปล่าทำไมถ่านหินรู้สึกว่าหายากจังเลย ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าถ่านหินมันหายังไง โอเคตรงนี้มันเป็นทะเลทรายเหรอ แสดงว่า มันต้องมีของที่เป็นของทะเลทราย อู้ลาวา ตรงนั้นมีลาวาด้วยเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เป็นถ้ำเหรอ โอ้ไม่ใช่นี่ เฮ้ยมีผี <laughs> มีเสียงเบลอด้วยทุกคนครับ โอ้ผมคิดว่าน่าจะเป็นซอมบี้นะผมไม่ชอบเมืองทะเลทรายแบบนี้เลยแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวผมจะไปเมืองที่มันเป็นป่าดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่ากันเยอะครับ โอเค เดี๋ยวมุดน้ำให้ทุกคนดูหน่อยโอ้โหน้ำใสดิ้งเลย โคตรใสน้ำ อย่างกับแบบของจริงของแท้ น้องแกะน้องวัวน้องแพะผมไม่ต้องการแล้วถ้าผมไม่โอ้ลืมดูหลอดกินข้าวแป๊บหนึ่ง จังหวะนี้ ผมต้องกินข้าวก่อน รู้สึกว่าถ้าเราย่างกินเนี่ยมันจะอิ่มกว่าใช่ไหม เนี่ยเพิ่มนิดเดียวในผมเตาย่างมันทำยังไงนะ เตาย่างวิธีทำเตาย่างอ่ะนะผมทำเตาย่างแป๊บหนึ่ง มันต้องใช้หิน ทำแบบนี้หรือเปล่า นี่เตาเผาเราได้เตาเผามาแล้วโอ้โหนี่คุณเล่นเป็นจริงหรือเปล่าทำไมรู้เยอะจังเลย <laughs> ทำไมรู้สึกว่ารู้เยอะจังเลย โอเคเอามากล่องคราฟนี่ต้องเก็บไว้พกติดตัวไว้โอเค ผมจะนี่เตาเผาแล้วก็ มันต้องใช้ถ่านหินไม่ใช่เหรอ งั้นก็เก็บมาก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคผมต้องไปหาถ่านหินก่อนจังหวะนี้แล้วจะมาย่ออะไรตรงนี้ล่ะ ผมต้องไปหาถ่านหินก่อนครับ ไม่งั้นผมจะไม่สามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับไฟได้ แถวนี้มันก็น่าจะมีนะถ้าขุดลงไปอู้แถวนี้มันเป็นแบบแม่น้ำเยอะครับมันไม่ค่อยมีแบบภูเขาครับมันเป็นพื้นที่ราบลุ่ม งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะสร้างเรือดีกว่าทุกคน ผมจะสร้างเรือดีกว่าถ้าแบบนี้มันไม่ไหวครับ ขอวิธีการสร้างเรือหน่อยครับ วิธีการสร้างเรือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันต้องสร้างในกล่องครับ เอาเตาเผาเราเข้าไปเก็บก่อนโอเค กล่องคราฟใช่ไหมปึ๊บ เรือ นี่ไง ไม้ ปึ้ง2 3 4 5นี่ได้เรือมาแล้วเย้ยโอเคเอานี่ก็คืนมา โอเคเก็บไว้เก็บไว้ โอเคครับ และอันนี้จะเอามาทำไมเนี่ย แกรนิตหินแกรนิตเหรอทำอะไรได้ ยังไม่จำเป็นนะตอนนี้ยังไม่จำเป็นเพราะว่าเราเอาชีวิตรอดเราไม่ได้จะมาสร้าง กูไม่ได้จะเอาเว้ย ออกไป เอาเรือมา ผมจะพายเรือแล้วเด้อขึ้นยังไงอะ อ๋อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ มันจะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยล่องเรือหารักกันหน่อยวันนี้ โอ้นั่นอะไรขาวๆว่าแต่จะไปทางไหนดี โอ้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 ขับเรือไม่เป็น ทำไมรู้สึกว่ามัน ไปทางไหนก็ตันหมด เฮ้ยอะไรฟ้าๆดอกไม้งั้นหรือ โอ้โอ้นึกว่าจะค่ำเห็นพระอาทิตย์แบบแสงหาย เมฆบังครับ ทำไมมันมีแต่แม่น้ำอ่ะแถวนี้ โอ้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  ว่าชนอะไรวะเนี่ย อู้ ตรงนี้บรรยากาศดีนะแต่ผมไม่ต้องการผมจะเดินหน้าไปที่ เมืองที่มันไม่มีแม่น้ำ โอ้ไก่มาเล่นน้ำด้วยตรงเนี้ย น้ำเย็นดีใช่ไหมล่ะ มันจะชนอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีภูเขา เยี่ยมเลย ผมว่าผมจะ นี่ไงทุกคนเราเจอถ้ำแล้ว โอ้สถานที่แห่งนี้มันคือสถานที่ที่ผมอยากจะมา ออกไงอะ อ๋อนึกว่าจะออกจากเรือไม่เป็น โอเค ตรงนี้มันมีถ้ำนะเมื่อกี้ โอ้มันเป็นถ้ำลาวาแต่มันต้องมีถ่านหินบ้างแหละผมจะ ขึ้นไปเอาถ่านหิน เอาที่ขุดนี่มา โอเค ปึ๊บ หวังว่าจะไม่เจอผีนะ นี่เจอแล้ว เฮ้ยเราได้อะไรเขียวๆ อะไรเขียวๆอะ อ๋อคือถ้าเราเก็บจะเป็นแบบนี้ โอ้ย เดี๋ยว ทำไมลาวามันรั่วลงมาแบบนั้น ตามนี้มีไหม ผมต้องการแบบอันนี้เยอะมากถ่านหิน ถ่านไฟ อู้ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันคืออะไร ของใหม่งั้นหรือ New Lip Reship Check you Reply Book เอ้ยลืมดูหลอดอาหารเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มจะหิวข้าวแล้วผมขออนุญาตย่างอะไรกินก่อน ใส่อันนี้ไปอันนึง แล้วก็ใส่เนื้อ2อันน่าจะสุกอยู่ เฮ้ยได้อันเดียวนี่ใช่ไหม1ก้อนต่อ1อัน งั้นผมใส่ก้อนหนึ่ง นี่ไงจริงๆ1ก้อนต่อ1อัน โอเคงั้นผมดูนะจาก เมื่อกี้หลอดหิวมีอยู่4หลอดผมถ้าผมกินไป โอ้โหเกือบเต็ม พระเจ้า มันจะเป็นอะไรที่ดีงามอย่างนี้ โอเค อีกหลอดหนึ่งแล้วเก็บไว้ก่อนเรายังไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้น อันนี้จะเป็นโซนอาหารอันนี้เป็นโซนกล่องเอาไว้ทางนี้แยกกันแยกกันมันจะได้เข้าใจง่าย โอเค เนื้อนี้ผมไม่น่าทำเป็นแบบนี้เลย อ๋ออันเดียวมันย่างได้2อันเลยนะเนี่ยโอเคมันมีเพลงขึ้นมาบิวด้วยว่ะทุกคน โอเคไป เราจะออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะมืดแล้วนะ ผมรู้แล้วเวลาที่ผมจะนอนผมขุดเข้าไปข้างในถ้ำก็ได้นี่หว่า เฮ้ยตอนนี้มันจะมืดแล้ว ไม่ได้แบบผมต้องนอนเดี๋ยวผีมันออกมา ตอนนี้มีแสงไฟเดี๋ยวผมขอไปใกล้ๆแสงไฟหน่อย โอเคเดี๋ยวผมขอนอนตรงนี้เลย ยังไม่ได้ครับที่ทำไฟเลย เอาเตียงนอนมา นอนเลย sleep <laughs> นอนแบบนี้เลย <laughs> ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย นี่ เช้าแล้วโอเคดี เป็นไงนอนแบบรวดเร็วนอนแบบวัยรุ่นเมกา วัยรุ่นเมกาก็มาจังหวะนี้ ทำไมเพลงมันบิ้วอารมณ์จังเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อู้ตรงนี้เป็นถ้ำอันนี้เป็นถ้ำ เฮ้ยเราจะลงไปสำรวจเดี๋ยวผมขออนุญาตคราฟในส่วนของไฟก่อนมันคราฟยังไงนะไฟเนี่ย มันใช้ถ่านหิน นี่ โอเค เอามาเยอะเลย เก็บไว้ทำเก็บไว้ โอเคแล้วก็เอาไปถือโอ้ถือ4อันเลยอะ โอเคทำไมเพลงมันบิ้วจังเลยอะ ในนี้มันต้องมีของดีแน่นอนผมคิดว่า มันต้องมีแร่อะไรให้เราสักอย่างเอ้ยนี่ไง อันนี้คืออะไร มันคือเหล็กหรือเปล่าเหล็กเอ้ยเหล็ก โอ้นี่ไงเหล็ก โอเค เยี่ยมไปเลย โอ้มีเยอะด้วยนะ โอเค เหล็กนี่สามารถหลอมได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองหลอมดูหลอมแม่งตรงนี้แหละ ใส่ถ่านแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไป เหล็กที่เราขุดได้มาเมื่อกี้อันไหนอันนี้ ใช่ ถูกต้องแล้วเราก็จะได้เหล็กมาแล้วเราก็เอาเหล็กไปค้าเป็น อาวุธ นี่ ก้อนเดียวผมคิดว่ามันน่าจะทำอะไรได้หลายอย่าง ถ่านก้อนเดียวมันใช้ได้กี่ครั้งอะ ถ้าจะใช้ได้เรื่อยๆหรือเปล่า โอเค ได้2ก้อนแล้วครับทุกคน อ่ะเหลืออีกก้อนหนึ่ง โอ้ยถ่านหินน่าจะพอนะก้อนเดียวก็ อ๋อก้อนเดียวมันใช้ได้เรื่อยๆเลย ถือว่าดีถือว่าดี โอเค เอาแล้วก็เอาใส่ให้หมดเลยนะกันเอาใส่ให้หมดเลย โอเคเดี๋ยวผมขอดูแถวๆนี้ก่อนว่ามีอีกหรือเปล่า อ่ะขุดเข้าไปสักหน่อยแล้วกันอ่ะ มีไหมไม่น่าจะมีนะ เพราะว่ามันบางถ้ำมันก็มีบางถ้ำมันก็ไม่มีอ่ะแสดงว่ามันอาจจะ drop ไม่เหมือนกัน ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น โอเค โอเคไม่มีแล้วเราไปดูเหล็กของเราหน่อย โอเคได้เหล็กมา6ก้อน โอเคเอากล่องขึ้นมา ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ทิ้งไป เอาทิ้งไป อย่าไปเก็บนะเฮ้ย เนี่ยมันชอบเก็บมาทุกคนทำยังไงไม่ให้มันเก็บไอ้พวกนี้อ่ะ ผมไม่ชอบเลยว่ะ แล้วผมก็จะใช้ หินที่ขุดมารู้สึกว่ามันเยอะเกินเอามาไว้เป็นที่เขาเรียกว่าที่ปีนป่าย นี่แบบนี้ โอเค ออกไป หินแดงนี่ทำอะไรได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญเท่าพวกเหล็กเท่าพวกอะไรหรอกใช่ไหม เราจะไปตามล่าหาถ้ำกันอีก โอ้ถ่านหินถ่านหิน โอ้นี่แหละที่ผมต้องการ เอา มาเยอะเลย โอเคโอ้ เยอะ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 ตรงนี้มีเยอะ อันแหละสวยงาม เอามาเยอะๆเลย โอ้ เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ถ่ายเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้เผาพวกเหล็กพวกอะไร มันมีคุณค่าอันหนึงมันนี้มันเผาได้เยอะเลยนะอันหนึงมันเผาได้ตั้งนานนะ โอเค ตรงนี้มีหมู เนื้อเรามีเตาเรามี เรามีหลายอย่างว่าแต่ <laughs> เราจะถือทำไมว่าไฟตอนกลางวัน เราเอาไฟออกจากมือก่อนไม่ต้องเป็นต้องถือตอนทุกวันก็ได้ โอ้ทุกคนไปไหนมันก็มีแต่แม่น้ำว่ะ ผมจะเดินไปทางไหนดีทางนี้แล้วกัน โอ้ ผมออกตามล่าหาถ้ำแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองเอาไอ้ที่คราฟออกมาก่อน ที่นอนไว้เอาที่คราฟออกมา ที่คราฟออกมาปึ๊บ จากนั้นก็วางตรงนี้เลย ผมจะลองเอาเหล็กที่ผมได้มาครับ อ๋อนี่ไงโอ้โห ชุดเกราะต้องใช้กี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เสื้อเกราะใช้เหล็ก8อันเอ้ยแต่ตอนนี้เรามีเหล็กเหลืออยู่นี่หว่า เผาให้มันหมดเลย ใช้หินไปอันเดียวเผาเหล็กให้หมด ผมจะเผาเหล็กทิ้งไว้ โอเค เราได้ไข่ไก่มาทำอะไรได้อะ ไข่ไก่นี่ทำอะไรได้ครับ นี่ไงมันมีอะไรบอกอยู่ว่าเราต้องคราฟอะไรยังไงมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะ Stone Axe Stone Axe Iron Pick น่าจะเป็นขวานเหล็กขวานขุดหินแบบเหล็ก เอ้ย ขวานหินเราจะพังละ ไม่เป็นไร 8 อันเราได้เสื้อเกราะแล้วผมว่าเสื้อเกราะนี่สำคัญนะผมขออนุญาตครับในส่วนของเสื้อเกราะก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคเราได้เสื้อเกราะมาแล้ว นี่ เรามีเกราะแล้วนี่เป็นไง โคตรดีนี่เราได้เกราะมาแล้ว โอเค เอาเตากลับคืนมา โอเคครับทุกคนผมคิดว่าคลิปนี้ผมน่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบนะครับผมแค่มาลองเล่นๆดูเฉยๆนะครับทุกคนโอ้โห ดูจากทรงแล้วเหมือนเราจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมรู้สึกว่าสถานที่มันเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นชีวิตมาเลยวะ ผมต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อหาถ้ำนี่ไงถ้ำอยู่ตรงนั้นไงใช่ไหม หรือว่ามันเป็นที่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้วะ โอ้กูวนกลับมาที่เดิมตอนนี้มันมีเรือจอดอยู่โอ้ <laughs> เดินวนไปวนมาอยู่ โอเคแล้วขอเซฟไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ